ต้องเครียดอย่างแน่นอนครับ ไม่รู้จะเทคะแนนให้กับซูเปอร์สตาร์ท่านใดครับ เอาเป็นว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยนะ พวกเรา3คนขอสงวนคะแนนไว้ก่อนนะครับ จะโชว์ทีเดียวตอนท้ายรายการเลยครับ
ครับผมแน่นอนนะสำหรับใครที่รักซูเปอร์สตาร์นะครับชอบคนไหนนะครับโหวตให้เขานะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดคะแนนโหวตน้อยที่สุดวันนี้ต้องหลุดจากบ้านเราไปนะครับง่ายๆครับเทคะแนนโหวตมาที่หมายเลข 4825327 ครับ
ก็ช่วยกันโหวตกันเข้ามาด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้การแสดงต่อไปพร้อมแล้วค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้กับสาวคนนี้นะคะ S5 หมิงในการแสดงชุนหลีค่ะ
อะไรกันเนี่ย
กำลังหิวพอดีเลย อุ้ยโชคดีติ่มซำ
อะไรนะ
โชคดีติ่มซำ
ร้านอะไรนะ
โชคดีติ่มซำ
ร้านอะไรนะ
เน้นเกินไปแล้ว
ไม่รู้เขาบอกให้เน้นเน้นไว้ก่อน
หิวยังไม่เคยมากินเลยเนี่ย น่ากินเหลือเกินนะเนี่ยร้านเนี้ย
เขาบอกว่าร้านนี้เปิดใหม่
เด็กทรงเด็กเสิร์ฟ
นี่ค่ะรับอะไรดีคะ
โอ้ยเดี๋ยวนี่คนหรือมักกะลีผลเนี่ย
โอ้ย
ค่ะ
คน
คนเหรอ
หนูคนจีนป่ะน่ะ
คนจีนค่ะ
โอ้ยคนจีน โอ้โห ลักษณะตอนเด็กๆนี่เกิดในโรงถ่านแล้วลูก
รู้ได้ไง
ดำปีเลย
น่ารักน่ารัก
มีอะไรกินบ้าง
ก็มีหลายอย่างค่ะ
อะไรกัน
อย่างเช่นน้ำใบบัวบกแก้ช้ำในก็มีค่ะ
โอ้ยจะมาช้ำในตอนเตะเมื่อกี้นี่แหละ
จะรับไหมคะ
เอามาเอามาเอามา เอาหมดเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านโชคดีติ่มซำ
อย่างนี้เลยอย่างนี้
วันนี้นะคะ ว่าเป็นวันเปิดร้านวันแรกขอลดให้ทุกท่าน 10%
โอ้โหตั้ง 10%น่ะโอ้โห เฮ้ย มายังไงวะ 50%
เฮ้ย ไม่ได้วัดตรงนี้ เอาแล้วหมวยว่าแต่ล่างลื่อเนี่ย มีอะไรกินบ้างแนะนำหน่อยได้ไหม
มีหลายอย่างเลยค่ะเฮีย
อะไรอ่ะ
มีนะคะ มีทั้งซาลาเปาลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่
โอ้โหไอ้ยามีทั้งลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวลือมองอะไรผิดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ลือต้องมองอย่างนี้ มีทั้งลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็กมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีทั้งลูกใหญ่และลูกเกด
อาเฮียทำไมอาเฮียพูดอย่างนี้อะฮะ
อ่ะหมวยอย่าเดินเยอะเฮียงง
แล้วไงคะจะกินอะไรคะ
มีฮะเก๋าอ่ะ
มีค่ะ แต่หน้าอย่างลือไม่เก๋าก็ไม่ต้องเก่ง
โดงเลยโดงโดง
มีหลายอย่างค่ะเฮียมีทั้งปอเปียะทอดแปะปะกิ่งแล้วก็เต้าเจี้ยวสองเครือ
อาหมวยจ๋า ร้านหรือมีขนมจีบไหม
ค่ะรับอะไรดีคะจีบปูจีบหมู
อ๋อจีบลือได้ไหม
อะไรล่ะ
โอ้ งานเข้า จีบได้ด้วย
งานเข้าเลย
สบายละงานนี้
ที่นี่ของอะไรไหมคะ
อาหมวยอย่าให้เฮียรอนานเฮียใจร้อน
นะคะ ไอเฮียฮะขนมจีบร้อนๆค่ะ
เอามาเลยจ้าหมวยจ้า เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ตั้งใจเหรอ
อาจีไม่ติด
อ้าว
โอ้
หยามหยาม
เฮ้ยลงไป
อะไรเนี่ย
มันหยามเรามากเกินไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
他唱不要来，侮辱我的美，
เฮ้ย
太阳我天天闪着我，他唱
อะไรมาเนี่ย
侮辱我的美，但不是心分开的我的手头我，哎哎มองอะไรนะเอ๊ะเอ๊ะมองอะไรเอ๊ะจ้องกันอีกนานไหมชักไม่เคยดี
สวยอ่ะ
หน้าตาที่ดูไม่เห็นแล้วคงแปลกใจเอ๊ะจ้องกันอีกนานไหมมองกันแบบนี้เกิดคำถามอยากรู้ตั้งมากมายฉันยังไม่เข้าใจทำไมต้องมวยดีอย่างนี้ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ นี่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดีก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ นี่ชอบใช่ไหมขออภัยต้องมวยก็มวยแล้วทำไม侮辱我的美，但不是你的想要我的天天缠着我，他ชอบ不要来，侮辱我的美，但才有钱开口的话的他是手的坏。
เฮ้ย เธอร้ายกาจมาก
เอาไงด้วยเมื่อกี้
ถ้าแน่จริงพวกเรา ลุมไว้ลุม
เอาอีกแล้ว ไอ้ผู้หญิงตัวคนเดียวนะ
อะไรวะไม่รู้จักโอสลาวว่าเป็นใครอ่ะ
หายไปไหน
อึ้งกันไปเลยเหรอ ฮะ อ๋อ
ไม่รู้ซะแล้วเป็นใครคนแถวเนี้ย ดูได้กิน
กูจะออก
ข่าวอะ มาอีกสอง โอ้ วันละแสง
เโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยเอาต่อยเอาโอ้ย โอ้ยตายตายตาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้ตัวอะไรอะตัวอะไร ตัวอะไรอะ มาแล้ว
แมงปอเยอะจังเลยวันนี้ว้าว แมงปอเยอะจังเลย โอ้ วันนี้เพื่อนๆหายไปไหนหมดเรียกเพื่อนมาเล่นกันดีกว่า ว้าว อัพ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  อัพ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  อ่า อ่าโอ้ ไปไหนอ่ะ เพื่อนหายไปหมดเลยอ่ะไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร คิดไปคิดมานะตั้งแต่โลกเนี่ยสงบสุข Fantasy World เนี่ยนะสงบสุขนะโอ้ไม่มีงานทำตกงานตลอดเวลาเลยถ้าทางซ้อมจังนะก็ไปอยู่ชมพูทวีปแล้วไม่มีงานทำไม่รู้จะไปช่วยใครอ่ะ นึกออกแล้วมีคนจ้างงานนะบอกว่าให้ไปเป็นคนนำเข้าสัตว์ป่ามากิน กินได้ไงใจร้าย บอกว่าจะเอาลิงนะมากินสมอง ใจร้ายกินสมองเลยแล้วฟิตปังฟิตปัง อยากฟิตปังฟิตปังก็ออกกำลังกายดี แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเป็นงานฟรีแลนซ์